สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้าง จากคาบที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนจบกันไปแล้วในบทที่ 6 เรื่องรูปสามเหลี่ยม วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในบทที่ 7 กันเลยนะคะ ก่อนเข้าเนื้อหานะคะ ครูขอเช็คชื่อเช็คความพร้อมของนักเรียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครูก็เห็นแล้วนะคะ ว่านักเรียนทุกคนพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปแล้วค่ะ ครูอยากทราบว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เคยสังเกตเห็นสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกับรูปเรขาคณิต2มิติบ้างไหมคะ สมพรตอบว่าประตูและหน้าต่างมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะสมพร ต่อไปนะคะ ครูอยากให้นักเรียนช่วยกันสังเกตภาพ ว่ามีสิ่งใดบ้างที่มีลักษณะคล้ายเป็นรูปเรขาคณิต2มิติค่ะ ส่วนใหญ่ก็ตอบว่าผิวด้านบนของแผ่นปูทางเดินนะคะ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปห้าเหลี่ยม ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ปรบมือรัวๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของบทที่ 7 รูปหลายเหลี่ยมเลยนะคะ ซึ่งคาบนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันสังเกตและพิจารณารูปต่อไปนี้ค่ะ รูปที่ 1 เป็นรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ และนักเรียนทราบได้อย่างไรว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมคะ รูปที่1นะคะ เป็นรูปปิดที่มีด้าน3ด้าน มุม3มุม เรียกว่ารูปสามเหลี่ยม เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน นักเรียนทุกคนช่วยกันสังเกตได้ไหมคะว่าลักษณะของด้านแต่ละด้านของรูปเป็นอย่างไรคะ เก่งมาก ด้านแต่ละด้านนะคะ เป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันพิจารณารูปที่กำหนดให้ว่ารูปไหนเป็นรูปปิดบ้าง รูปที่ 1 และรูปที่ 3 เป็นรูปปิดถูกต้องค่ะ นักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่าเป็นรูปปิด เพราะว่าจุดเริ่มต้นกับจุดปลายมันบรรจบกันเก่งมากค่ะ แล้วรูปที่ 2 ไม่เป็นรูปปิดเพราะเหตุใดคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นกับจุดปลายไม่บรรจบกันถูกต้องเก่งมากเลยค่ะนักเรียน กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันสังเกตและพิจารณารูปต่อไปนี้ และช่วยกันตอบคำถามนะคะ รูป A เป็นรูปอะไร เพราะเหตุใดค่ะ ค่ะ ทุกคนนะคะก็ตอบได้ว่ารูป A เป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะเป็นรูปปิดที่มีด้านทั้ง 3 ด้าน เป็นส่วนของเส้นตรงเก่งมากค่ะ ค่ะ เราจึงสรุปได้ว่านะคะ รูปหลายเหลี่ยมหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่าโพลีกอนนะคะ เป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงนั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนพิจารณารูปที่กำหนดให้นะคะว่า 2 รูปนี้เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรค่ะ ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกัน ต่างกันที่รูปซ้ายมือเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่รูปขวามือเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเก่งมากค่ะนักเรียน จากรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้นักเรียนสามารถระบุได้ไหมว่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด รูปที่1นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่า หรือเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน รูปที่3เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า หรือเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน จากการทำกิจกรรมนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่า รูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน มุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน เรียกว่ารูปหลายเหลี่ยม ด้านเท่ามุมเท่า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า regular polygon นั่นเองค่ะ ครูอยากทราบว่านักเรียนมีข้อสังเกตในการระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมยังไงคะ ชนิดของรูปหลายเหลี่ยมจะจำแนกตามจำนวนด้านของรูปนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมในหนังสือหน้า 49 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะ กิจกรรมในหนังสือเรียนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำกิจกรรมในหนังสือเรียน ต่อไปครูจะมอบหมายให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดที่ 7.2 นะคะ เป็นรายบุคคลแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะคะนำงานมาส่งครูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ส่งงานครูมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากการทำกิจกรรมที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ รูปหลายเหลี่ยมโพลีกอนเป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบมีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรง ชนิดของรูปหลายเหลี่ยมจำแนกได้ตามจำนวนด้านของรูป รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า regular polygon เป็นรูปหลายเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากัน เก่งมากเลยค่ะนักเรียน วันนี้ก็หมดเวลาพอดีนะคะ สวัสดีค่ะ